สวัสดีครับ พบกับรายการ Black Rock TV เราไม่มา cast เกมธรรมดานะวันนี้ วันนี้เราจะมา cast เกมในเน็ตกันนะ ก่อนเกมอะไรดีวะ
โอ้ยเฮีย
อันนะ ไม่มีเสียงแทรกมาขอเสียงหน่อยครับ
ครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ครับครับครับ
ครับ มาปั่นจักรยานในป่า
โอ้โห เกมกาก จะแชร์ skin หน่อยฮะ
อยากจะกินเลยอะฮะ
ฮะ
มันจะไม่แหลกเกินพอเลยฮะ เพราะตอนนี้ถ่ายแคมจะเซียอยู่ด้วยนะฮะ
ช่างหัวแม่งครับไม่ใช่คอมกู
ฮะ แชร์เลยครับ
<laughs>
มาฮะ
Another game from Phog.com.
อ้าว ปั่นจักรยานไม่ป่า
เอ้ย ไม่ผ่านด้วย เล่นไงวะเอ้ย เฮ้ย เล่นไงวะ
อ้าว
นั่งไงวะ นั่งไงวะ เอ้ยมันนั่งไงวะ นั่งไม่ได้อะ สกินขึ้นไหม
ภาพค้างเลยฮะ
ค้างเหรอ stop screen เถอะถ้ามันค้าง
อ้าว
มาต่อนะฮะ แชร์ใหม่แชร์ใหม่ ปุ่งหัวแตกตาย โอ้แวน เป็นไงเปลี่ยนเกมอะ
ฮะเสียงกระตุกมากเลยครับปิด share screen เถอะ
สกายบนตะดิ้วตะดิ้วเลยเนี่ยตอนเนี้ยหลุดหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ โหลโหลโหล โหล
เออเออหายตุกแล้ว
สกายวนตะดิ้วเลยอะ หลุดหรือเปล่า มันไม่ขึ้นเป็นออนไลน์ว่ะ
ใคร
อันเนี้ยอ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอเค share screen เล่นเกม เกมอะไรเนี่ย
เดี๋ยวผมหาเกมให้อะช่วย ช่วยรีวิวเกมนี้หน่อยนะฮะ
นี่คุณเอกเขามาจาก Exorcist Cash Gaming นะฮะ ใครอยากเห็น Channel เขาเดี๋ยวส่งลิงก์ ใต้คลิปนะ
ส่งลิงก์ครับส่งลิงก์
เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ใต้คลิป
ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปเลย
เฟี้ยวเงาะเลยอะ ใต้ description ใต้กิฟกิฟอะไรกัน
<laughs> อ๋อ
description description
พูดภาษาอังกฤษด้วย พูดภาษาอังกฤษด้วย
สับปะกิจยังไงไง
<laughs>
เกมโคตรล็อกเลยอะ ดันอย่างเงี้ย ได้ไงวะเนี่ยอ๋อ เอาอะไรอ่ะ
เออคุณแบ็คล็อกครับ
อ่ะฮะ
เอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ผิดอันนะ เอ้าไอ้เหี้ย
ดิฟอยู่อะดิฟอยู่ เอ้ยมันนะมันกันเนี่ย
ลิงก์ให้ไปอะฮะ
อ่า
ช่วยรีวิวเกมนั้นทีครับ
เออดิฟอยู่อะ มานะมัน ไม่เบทำไม่ได้เนี่ยไม่เบสุด เย้เป็นไงเป็นไงไหนอะเกมอะไหนเกมอะ ไหนเกม โอ้อันไหนเนี่ย รถ
เออเอออันนั้นนะครับจิ้มไปมั่วๆนะฮะ อันนั้นอะอันนั้นอะ
อ่า
เออ
เกมไทย ให้จัสตินบีเบอร์อะไรอะเกมตัดผมให้จัสตินเหรอ มาฮะ ตัดผมให้จัสตินใช่ไหมฮะ
เออ ปลูกผมกันปลูกผม เฮ็ดแม่ไฮไลท์สัตว์ สัตว์อะ
ไอ้ฮะตัดผมให้จัสตินใช่ไหม
โอ้เนี่ย
เคยเห็นจัสตินบวชไหมฮะ เดี๋ยวจัสตินจะบวชให้ดู วันนี้แหละ ฝรั่งจะบวช
พระเจสันนี่สัตว์ นิวได้ป่าวะ
เบลเบอร์เบลเบอร์เบลเบอร์ อะไรอะหวีให้ก่อนเซต
อ้าวไอ้เหี้ย อ๋อ
ชับชับ
ไอ้ต้องโกนก่อนเลย
เอามาเล่น
อ๋อผมซึนะนี่ว่ะ
นะ ไอ้จัสตินแนวใหม่อะโคตรล็อกเลย จัสตินเหรอจัสตินเหรอจัสตินเหรอจัสตินบีเบอร์เหรอ
อ๋อ จัสตินชอบเลยแม่งยิ้มใหญ่เลยสัตว์
โอ้โอ้
อ๋อแม่งยิ้มใหญ่เลยเยอะด้วยแม่งชอบ
จัสตินหัวโล้นแล้ว
หัวโล้นเนี่ยพ่นสเปรย์ใส่หัวแม่งแม่งยิ้มใหญ่เลยสัตว์
ได้เหรอ
เออ
เบะแล้วหน้า บึ้งแล้วหน้าเบะแล้ว
หายแม่งทุกสีไอ้เหี้ย
อ๋อ
โอ้ย ปลูกผมครับปลูกผม เย็ดแม่ผมไม่โคตรโหดอ่ะ
อ๋อผมขาวยิ้มฮะ
ชอบไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยบีเบอร์เกย์แม่งชอบ
เออบีเบอร์ mohawk แล้วไอ้ยะ ยิ้มใหญ่เลยทำ mohawk ให้บีเบอร์ นี่ใส่ผมหน่อยได้หรอไอ้ยะ <laughs>
แม่ บีเบอร์ชอบสัตว์
อ๋อบีเบอร์บีเบอร์บีเบอร์มีผม
หวีกัน ท่านขุนท่านขุน
เอ้ย
อ๋อยังโหดอ่ะ
บีเบอร์บีเบอร์บีเบอร์
อ๋อ ยิ้มไอ้เหี้ย
<laughs> ชอบ
ยิ้ม ยิ้มยิ้มเหรอ
อ๋อ
เป่าผมให้บีเบอร์หน่อย ไซย่านี่หว่า อ๋อ โจ้ ถ่ายรูปไปให้ แม่งชอบ รับไฟล์หน่อยฮะ บีเบอร์มาเองเนี่ย
<laughs> รับไปไม่สำเร็จ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เนี่ย
อ่ะให้
อ๋อเรียบร้อยฮะ รอฮะ
นี่แป๊บนึงครับเดี๋ยว
10 นาทีแล้วเนี่ย
เออไม่ต้องเอาแล้วแหละ
ไม่ถ่าย10 นาทีแล้วเนี่ย
อ๋อยังถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
ถ่ายอยู่ฮะ
อ่า
เดี๋ยวจะตินบีเบอร์บวชนะฮะ เซาหลินนะ ขอจบเพียงเท่านี้แหละเพราะมัน นานมากแล้วนะเนี่ย